โดย Oliver Gray Investing.com ข้อมูลล่าสุดจากดัชนี Global Crypto Adoption ทั่วโลกในปี 2021 ที่ก่อตั้งขึ้นโดยบริษัทวิเคราะห์ crypto Chainalysis เปิดเผยว่าการใช้งานคริปโตของผู้บริโภคทั่วโลกเพิ่มขึ้น 881%ในปีที่แล้วโดยมีผู้ใช้อันดับต้นๆ ได้แก่เวียดนาม อินเดีย ปากีสถาน และยูเครน Chainalysis ตั้งข้อสังเกตในรายงานว่าในตลาดเกิดใหม่หลายคนหันไปใช้สกุลเงินดิจิทัลเพื่อออมเงินเมื่อเผชิญกับค่าเงินที่ลดลง การส่งและรับเงินโอนรวมถึงธุรกรรมทางธุรกิจ ในขณะที่การยอมรับในอเมริกาเหนือยุโรปตะวันตกและเอเชียตะวันออกในปีที่แล้วได้แรงหนุนจากสถาบันการเงินเป็นส่วนใหญ่ ในขณะเดียวกันบันทึกการประชุมล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐที่เผยแพร่วานนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ของเฟดมีความกังวลเกี่ยวกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากสกุลเงินดิจิทัล โดยให้ข้อสังเกตว่ามีความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับเสถียรภาพทางการเงินรวมถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องจากการใช้สกุลเงินดิจิทัลเพิ่มขึ้น ราคาซื้อขายบิตคอยน์ลดลง 0.66% ในวันนี้อยู่ที่ 44,659 ดอลลาร์ ซึ่งลดลงจากระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อีเธอเรียมซื้อขายลดลง 0.75%ที่ 3,012 ใกล้กับระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์ ในขณะที่เหรียญที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 คาร์ดาโนเพิ่มขึ้น 8.09%เป็น 2.149 ซื้อขายใกล้ระดับสูงสุดในรอบ 13 หุ้นมีมดอเกคอยยังอยู่ในความสนใจหลังปรับตัวขึ้นไปแตะ 33 เซนต์ในสัปดาห์ก่อนก่อนปรับตัวลงมาอยู่ที่ 29 เซนต์ในวันนี้